ผมหมอบอยเคลียร์ชัดครับวันนี้เราจะมาเช็คดวงครับคนราศีสิงห์นะครับหรือคนที่เกิดระหว่างวันที่ 17 นะสิงหาคมถึงวันที่ 16 กันยายนนะครับหรือผู้ที่มีลัคนาสถิตราศีสิงห์ฮะ ในต้นเดือนนี้ครับคือเดือนมกราคมครับในปี 2565 ครับเรียกว่าเบิกฟ้าเบิกฤกษ์เลยนะฮะ เป็นดวงแห่งการเปลี่ยนแปลงของคนราศีสิงห์นะครับแต่เปลี่ยนแล้วเฮงฮะเปลี่ยนแล้วก็เจริญรุ่งเรืองและสำเร็จอย่างชัดเจนครับเมื่อดาวประจำตัวของคนราศีสิงห์ครับคือดาวพระอาทิตย์นะฮะ ในเดือนมกราคมครับยังโคจรได้ดาวมาตรฐานเทวีโชคครับเรียกได้ว่าดวงนี้ฮะจะมีณเมตตานะครับจะทำอะไรก็มีคนรักมีคนที่จะหยิบยื่นช่วยเหลือนะครับเพราะดวงดาวถือว่าโดดเด่น นะครับเข้าเกณฑ์ที่ดี นะครับเรียกได้ว่า ดวง มีผลนะจะทำให้เรื่องสิ่งที่ตัวเองคิดสิ่งที่ตัวเองที่จะวางแผนไปอนาคต มีโอกาสสำเร็จสูงนะครับแล้วก็ในช่วงเรียกว่า ดาวประจำตัวอยู่เรือนปุตตะนะปุตตะคือการริเริ่ม การมองหาอะไรใหม่ๆนะครับหรือเขาเรียกว่าดูลู่ทางช่องทาง ก็จะมีไอเดีย นะครับพอหลังวันที่ 14 ครับเริ่มจะขยับละนะฮะดวงคนสิงห์นะ เริ่มที่จะต้องลงมือนะ ทำแล้วนะครับเพราะดาวประจำตัวคนราศีสิงห์ครับคือดาวพระอาทิตย์ฮะจะโคจรครับยกเข้าสู่ นะฮะ ราศีมังกรครับเจ้าเรือนอรินะฮะอริคือการบุกเบิกอริคือการต่อสู้ นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยบอกเลยว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่จะต้องลุยนะฮะแล้วก็เจ้าเรือนอริเนี่ยนะครับของคนราศีสิงห์เนี่ยถ้าใครฟังแล้วจะรู้สึกโอ้กังวล มันจะไปได้ไหมอริเนี่ยมันคืออุปสรรคอริมันคือศัตรูก็ถูกส่วนหนึ่งครับแต่ดีสำหรับคนราศีสิงห์เพราะเข้าเกณฑ์ในทางโหราศาสตร์ที่สำคัญครับก็คือเกณฑ์ ปัสสาวะอุดมเกณฑ์นั่นเองนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนราศีสิงห์ในช่วงถงที่บอกไปครับ หลังวันที่ 14 ไปเนี่ยมันจะต้อง ลุยและลงมือทำแล้วนะแล้วจะปังแล้วจะเฮงแล้วจะดี นะครับแต่เหนื่อยไหมแน่นอนครับราศีสิงห์เนี่ย เป็นหนึ่งใน3ราศีที่จะต้องออกแรงที่จะต้องฟาด ฟันอุปสรรคนะครับไม่ได้อะไรมาง่ายๆนะครับเพราะเป็นราศีผู้นำไงนะครับ ดังนั้นเนี่ยคนราศีสิงห์เนี่ยจะทำอะไรแล้วเนี่ยต้องเสียเหงื่อแต่เสียแล้วเนี่ยจะทำให้คนราศีสิงห์กลับมายิ่งใหญ่นะครับกลับมาร่ำรวยอย่างแน่นอนนะคนราศีสิงห์นะครับอีกข้อหนึ่งต้องระมัดระวังเรื่องการมีปากเสียงการทะเลาะเบาะแว้งนะมันจะมีเหตุตรงนี้เข้ามาในเรื่องของความขัดแย้งนะครับ ตรงนี้ต้องขอย้ำแล้วก็ ฝากเตือนนิดนึงนะคนราศีสิงห์นะครับส่วนในเรื่อง การเงินนะฮะ ดวงการเงินคนราศีสิงห์นะครับต้องเรียกได้ว่าครับ ยังมีความที่ถือว่าต้องระมัดระวัง ต้องบอกก่อนต้องเตือนนิดหนึ่งนะครับเพราะดาวการเงินคนราศีสิงห์ครับในช่วงตั้งแต่วันที่1นะถึงวันที่12เนี่ยนะครับมกราคมครับโคจรเข้าในเรือนอริ นะครับร่วมกับดาวศุกร์ครับที่เป็นดาวเจ้าเรือนการเงินและ เงินสดนะฮะแล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนกระดุม งานนะฮะกัมมะนะเพราะฉะนั้นเรื่องการเงินในช่วงต้นเดือนครับระมัดระวังครับจะลงทุนอะไรอะไรไปต้องมองดีๆมีโอกาสจะเกิด ก่อหนี้สินได้นะครับถ้าไม่รู้จริง ไม่มีความรู้ก็อย่าทำ นะครับอันนี้ต้องบอกและย้ำเรื่องระบบบัญชีนะครับเรื่องระบบการเงินนะครับก็ต้องดูแลดีๆดวงคนราศีสิงห์นะฮะจะมีโอกาสครับเป็นหนี้เป็นสินจากเพื่อน จากคนรอบข้างได้เพราะดาวศุกร์เนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะหมายถึงงานและยังเป็นเจ้าเรือนสหชะหมายถึงเพื่อนพี่น้องด้วย นะครับและก็จะมีข้อพิพาทข้อและขัดแย้งมีการมีปากมีเสียงกันเกิดขึ้นนะครับตลอดทั้งเดือนเลยเนาะแต่ถามว่าการเงินเนี่ยมันจะเริ่มดีขึ้นไหมบอกได้เลยครับพอหลังวันที่12ไปเนี่ยดาวการเงินคือดาวพุธนะฮะจากโคทรครับรีโทเกตครับเดินถอยหลังพักนะฮะเข้าสู่ราศีธนูนะการเงินก็จะเริ่มคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้นแต่ว่าดีขึ้นแบบไม่ใช่โดดเด่นมากนักนะเพราะดาวพุธเนี่ยดาวการเงินครับโคจรเข้าราศีธนูได้ตำแหน่งดาวมาตรฐานประ คือว่ามีบ้างประปรายนะครับเรียกว่ามาเรื่อยๆนะครับแต่ก็อย่าไปคาดหวังอะไรมากนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญสุดก็คือนะครับวางแผนการเงินดีๆแล้วก็ใช้เขาเรียกว่าเศรษฐกิจพอเพียงในช่วง เดือนมกราคมครับส่วนในเรื่องของโชคลาภครับมีความโดดเด่นนะฮะมากหลังวันที่12ครับ มกราคมครับ คุณมีลุ้นนะในเรื่องของการเสี่ยงโชคเรื่องการจับฉลากการชิงทุนนะฮะหรือ ตัวเลขใครที่ชอบนะครับมีโอกาสก็จะมีโชคนะครับแต่ว่ามีโชคแบบไม่ใช่เป็นโชคก้อนใหญ่ก้อนโตนะก็มีโชค นะทำให้คนราศีสิงห์เนี่ยชื่นใจได้ในระดับหนึ่ง เอาอย่างนี้ดีกว่านะครับในเรื่องของโชคลาภนะครับหรือช่องทางทำมาหากินก็พอมีเข้ามาแล้วนะครับในช่วงหลังวันที่12เนอะส่วนในเรื่องของงานครับ <coughs> ดาวการงานครับ คือดาวศุกร์ครับ โคจรเข้าในเรือนอรินะครับในช่วงตั้งแต่วันที่1นะครับถึงวันที่19ครับ การงานนะอาจจะทำให้ งานช่วงนี้นะครับเข้าในเรือนอรินะครับมันอาจจะมีอุปสรรคติดขัด มีปัญหานะครับความขัดแย้งหรือมีศัตรูนะครับใครที่จะเปลี่ยนงานย้ายงานช่วงนี้ก็ต้องบอกก่อนครับว่า เบรกพักก่อนมีสิทธิ์ตกงาน นะครับแล้วก็ยาวเลยนะฮะเพราะช่วงนี้นะครับเป็นช่วงหางานยากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องประคับประคองกันไปในเรื่องของหน้าที่การงานนะครับให้ผ่านช่วงนี้ให้ดาวมีการขยับเกิดขึ้นนะครับใครจะเปลี่ยนงาน หรือจะเริ่มงานใหม่ๆนะครับก็ต้องรอดาวย้ายนะหลังวันที่19นะครับผม มกราคมครับดาวศุกร์ครับดาวการ งานของคนราศี สิงห์ครับจะโคจรยกเข้าในเรือนปุตตะนะช่วงนั้นแล้วไปสมัครงานได้นะครับเปลี่ยนงานได้แต่ว่าก็ต้องระมัดระวังนะครับเพราะว่าระหว่างเดือน2เดือนนี้ครับดาวมันเดินถอยหลังแล้วก็เดินขึ้นเดินลงเนี่ยมันก็ส่งผลในเรื่องของความไม่แน่นอนเพราะดาวมันไม่นิ่งไงในเรื่องของงานนะครับอันนี้ก็ต้องเรียกว่าต้องฝากไว้ เป็นการวางแผนแนวทางเนาะส่วนในเรื่องของความรักครับความรักในเดือนนี้นะ ความรักนี่ยังมีความไม่โดดเด่นเท่าไหร่นะครับเพราะดาวศุกร์ครับดาวตัวแทนความรักโคจรอยู่ในอริเนาะแล้วก็มีดาวพฤหัสบดีโคจรเล็งเนี่ยมันก็มีเข้ามาบ้างนะครับอาจจะเป็นเรียกว่า มันดูแล้วเนี่ยถ้าเหวี่ยงเวทน้ำหนักแล้วมันยังไม่โดดเด่นเท่าไหร่นะครับคนโสดเนี่ยช่วงนี้นะครับก็ถ้ายังไม่มีใครหรือยังไม่มีใครเข้ามานะครับก็เบรกพักไว้ก่อนลุยเรื่องงานก่อนดีกว่าส่วนคนมีคู่นะครับหรือมีแฟนแล้วช่วงนี้ก็ต้องหนักแน่นนะประคับประคองในเรื่องของความรักให้ผ่านช่วงนี้ไปให้ได้นะครับเพราะถ้าไม่ผ่านช่วงนี้ไปมันก็จะมีเรื่องของจุกจิกเรื่องการทะเลาะเบาะแว้งเกิดขึ้นนะครับตรงนี้นะก็ต้องขอ บอกแล้วก็เตือนให้ เพื่อนๆคนราศีสิงห์ในเรื่องความรักให้ระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับเอาละครับก็ครบแล้วนะกับการทำนายการพยากรณ์ประจำเดือน มกราคมนะในเดือนนี้นะครับของคนราศีสิงห์นะครับวันนี้นะครับก็ครบแล้วนะถ้าชอบชื่นชอบนะกดไลค์กดแชร์นะครับ <laughs> แล้วก็กด เรียกกดกระดิ่งหรือป่ะประมาณนี้นะครับให้กับพี่หมอด้วยนะเป็นกำลังใจนะจะได้ ทำคลิปนะฮะเสนอหรือนำมาให้เพื่อนๆได้ชมกันตลอดนะครับในครั้งต่อไปนะครับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ